ความสัมพันธ์แบบเชียงใหม่ค่ะ
คือแบบออกจาก comfort zone มากๆ พี่มีนจะเลือกได้หรือยัง
ไม่ได้มันเป็นกิมมิคของเพลง
มาดูเพื่อให้เราเจ็บใจใช่ปะ
ไปทำไม มีคนเสียน้ำตา
พร้อมนะครับพร้อมแล้ว and action โอเคครับ
เริ่มเลยออกกำลังกายยามเช้า เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เออแรงกินเดส พี่มีนวาดผีเสื้อให้นะคะวาดเองใช่ไหม
ใช่วาดเอง
ใช่รวมกันเป็นผีเสื้อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี นะคะ เพลง
ไม่ผูกมัดไม่ชัด
เจน
ถ้ามีคำเดียวแล้วนี่ตอบผิดนี่ ชัดเลยชัตเตอร์ ชัดดาวเลยนะตรงเนี้ย
เมื่อกี้ทำอะไรบ้างครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างเส้นเรื่อง
เมื่อกี้ระบายสีค่ะคัทเอาท์
ระบายสี
พี่พระเอก
อุ้ย เขามาสร้างบาดแผลให้เราเลยเหรอตั้งแต่แรกไม่ใช่
คือเราอะเขาเป็นอะไรกัน
อันนี้แรงนะคะ
นี่ไงชื่อเพลงก็บอกอยู่เลย ไม่ผูกมัดไม่ชัด
เตอร์
เฉียบเลยเฉียบอันนี้เฉียบเลย
พี่นี่เข้าสิเหรอ
สู้ๆครับพี่นางเอกสู้ๆลุยครับ
จริงๆ นิดไม่เคยมีประสบการณ์ acting มาก่อนเลยนะคะ มีแค่ เอ็ม วี คาถาเธอ แต่ว่ามันน้อยมากๆ ไม่ได้แบบ interact กับพระเอกขนาดนั้น อันนี้เป็นแบบครั้งแรกที่ได้เล่นกับพี่มีนเลย แอบช็อกนิดนึง เพราะว่าเขาก็เป็นแบบดาราเบอร์ใหญ่
ไม่ได้เล่นแค่กับพี่มีนะ เรามีพี่พีพีด้วย
พี่พีพีสวยมาก ยังไม่ได้เข้าซีนด้วยค่ะ พี่มีนสูงมาก เมื่อกี้มีแบบโอบคือหนูหายไปเลย เป็นแบบตัวเล็กเลย ก็รู้สึกเป็นตัวเล็กตัวน้อยดีค่ะ อันนี้คือผีเสื้อนะคะ เครื่องเดียวเพราะว่ามีกันคนละมือนี่
ต่อไปน่าจะเป็นซีนที่เราจะเข้ากับพี่พีพีแล้วเป็นแบบพี่พีพีมองมาแล้วเห็นเรายืนอยู่กับพี่มีน
อุ้ย เขาจะเห็น คืออย่าว่าอะไรเลยนะคะ เรามาก่อน ชื่อจริงๆนะคะแล้วบทชื่อ
ปลายฟ้าค่ะ แล้วก็พี่มีชื่อมอสพี่พีพีชื่อพริม
ปลายฟ้ากับมอสอะเออแอบคุยคุยกันอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ผูกมัดไม่ชัดเจน มีคนเสียน้ำตา
เป็นใครเป็นเราหรือเปล่า
ยังไม่บอกค่ะ ต้องไปดูใน เอ็ม วี เองนะคะ เป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักแสดง เอ็ม วี กันนะคะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้เหรอเพิ่งเข้าไปไม่กี่ฉากเอง
แต่ว่าเห็นมีเต้นด้วย
ใช่ถนัดมากเลย เรื่องเต้นเนี่ยขอให้บอก
เห็นแบบว่าลายเต้นสวยมาก
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
มีเต้นอีกไหมคะ
ยังมีฉากที่ต้องเต้นอีกค่ะ ใช่ ก็จะเป็นแบบซ้อมๆอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวมีแบบเป็นโชว์จริงด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปดูด้วย
มาดูเพื่อให้เราเจ็บใจใช่ปะ
ไปทำไมเขาพาเราไปอะค่ะ
ใครพามาคะเขาบรีมาว่าเป็นความสัมพันธ์แบบเชียงใหม่ค่ะ
คือ
เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า
สบายใจแบบเนี้ยจะไม่ได้มีชื่อเรียกหรือไม่ได้มีอะไรแต่แบบ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่มีความรู้สึกมากกว่าอีกคนหนึ่งก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอีกคนหนึ่งสบายใจแค่นี้
ความสัมพันธ์แบบเชียงใหม่
แล้วทำไมถึงเป็นเชียงใหม่อะ
นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกันไม่รู้อาจจะแบบไกลอะไรอย่างงี้มั้งไม่รู้ว่าเขาบอกมาแบบเนี้ย
คนแบบว่ารักเดียวใจเดียว เป็นคนใต้
อ้าวเราเป็นคนใต้เหรออันนี้ก็เป็นคนใต้
อ้าวมาจากที่ไหนคะ
มาจากสุราษฎร์เป็นคนเกาะสมุยค่ะเป็นคนที่ไหน
สงขลาค่ะ
อ๋อเล่นตายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แรงไม่ได้
สวัสดีครับ อ๋อมี vlog หนึ่งไปแล้วมี vlog หนึ่งจุดห้า ด้วย ก็ตอนนี้คุณณิชเป็นยังไงบ้าง คุณณิชน่าจะไปลุยงานสู้ๆอยู่ ตอนนี้วงแบมเปลี่ยนชุดแล้ว และน่าจะต้องได้เข้าซีนร่วมกัน หลังจากนี้ก็ลุยเต็มที่ฮะ ส่งกำลังใจให้ณิชฝากถึง SNS ด้วยนะครับ ฝากมาปั่นวิวเพลงนี้กันด้วยนะ หลังจากปล่อยแล้วแล้วก็ทุกคนด้วย
มีคนเคยบอกว่าตอนแรก ๆ ที่ณิชเข้าค่ายมามีคนบอกว่าณิชเหมือนพี่มา
พี่มาเหมือนทุกคนพี่มาเหมือนตัวเอง
คือณิชอะแบบว่าไม่เคย acting มาก่อน แต่เอาจริงตอนเด็กอะชอบ acting มาก ชอบดูละคร
แล้วก็ชอบทำตาม acting อยู่คนเดียวที่บ้านใส่รองเท้าส้นสูงแม่ เดินไปเดินมาเป็นคุณครูด้วย
ตอนนี้นะคะค่อนข้างมีหลากหลาย emotion มาก ๆ เป็นอะไรที่ใหม่ ๆ ปกติณิชไม่ค่อยลองอะไรใหม่ ๆ ในชีวิต
โอเค
เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ ค่ะแบบออกจาก comfort zone มากๆ
โอเคครับมา
เป็นกำลังใจให้ณิชด้วยค่ะ
วงแบมก็คุยคุยกันไปก่อนนะระหว่างนี้
ชัดเจนอาจจะไม่ได้
เต้นกับณิช SNS เป็นยังไงบ้างครับ
เก่งมากณิชจะบอกว่าคือผมชื่นชมณิชมาความเก่งกาจในการเต้นและการ perform ของเขาอยู่แล้ว แล้ววันนี้เขาจำท่าถึง สองเวอร์ชันทั้งเวอร์ชันเดี่ยวและเวอร์ชันคู่ ตอนนี้เขาแบบว่าเขาที่เขาทางกว่าผมอีกต้องพิจารณาตัวเองขั้นสูงสุด
นอกจากเป็นนางเอกแล้วเราต้องเป็นนักเต้นด้วย
ได้เสมอค่ะ เราใจรักอยู่แล้ว
ได้ละจับจับเฮ้ยนิดละอ่ะ นี่แหละเก่งเฮ้ย
นิดมา
เป็นอย่างไร
คือเหมือนเราแบบเดินผ่าน แล้วเราก็เห็นคนคุยเราเขาแบบจูบกับผู้หญิงคนอื่น
เก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะหนูอยากเห็นมากเขาให้ผ่านแล้วก็โอเคค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังรอเข้าซีนต่อไปค่ะซีนที่คุณพี่พระเอกเนี่ยจะพา
คนที่เขาแอบคุยสองคนพร้อมกันไปเจอกัน
ไม่เราพาเธอมาให้กำลังใจเขาเฉยๆก็
อันนี้หนักกว่าเดิม
เอาเหรอ
อันนี้หนักกว่าเดิมซีนต่อไปนะคะ
ครับผม
พี่มีนจะเลือกได้หรือยัง
ไม่ได้มันเป็นกิมมิคของเพลง
ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจน
เอ้ยคำดี
ชื่อเพลงค่ะ
Now here nowhere
Nowhere ที่ต่อไปนิดอาจจะต้องมีการร้องไห้ เพราะว่าพี่พระเอกเนี่ยจะทิ้งเราไปหาอีกคนต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่ได้ตั้งใจ หัวใจมันเรียกร้อง
ก็รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ไม่เป็นตัวเองเลยครับ
อ๋อ
เอ็ม วี นี้ออกไปแล้วเล่นแข็งก็ขอโทษด้วยครับ เพราะว่าเป็นการทำการบ้านที่ตัวละคร
เนี่ยพอพูดอย่างนี้คนไม่เชื่อแล้ว
แต่ว่าเราเลือกใครไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเพลงมันจะไม่ complete ไง
เขาเต้นอยู่หน้าเวทีอะสุดยอดค่ะก็ต่อไปนะคะที่ <laughs> เป่าหัวเราะเดี๋ยวนิดอาจจะต้องร้องไห้ยังไม่เคยทำมาก่อนเป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะ
ทุกคน awkward
อยู่ตรงไหนในชีวิตเธอ มีตัวตนบ้างไหม หรือเพียงแค่
โอเคค่ะ
ให้เธอ แล้วก็จบไป จะให้ฉันอยู่ตรงนี้ อยู่แบบนี้นานแค่ไหน มันเจ็บหรือไม่โอ้ที่ไม่เรียกร้องไม่ได้ผูกมัดแต่ไม่เคยชัดเจน
เอาจริงถือเป็นการร้องไห้ที่สวย อันนี้ถือว่าสวยแล้วจริงๆถามพี่มีนก็ได้
คือหนูจะบอกว่า
เออ
หนูจะบอกว่าเมื่อวานซืนนะหนูลอง แล้วหนูตั้งกล้องน่าเกลียดมาก อันนี้ปรับแล้ว ไม่งั้นหนูจะแบบ หนูยังสวยไหมคะทุกคน
เป็นไง
เศร้าแต่ว่าแบบพี่ที่ยืนยืนบอกให้ว่าเราต้องมองไปตรงนั้นแอบยากนิดนึงที่จะ
ที่จะบิว
ใช่ค่ะที่จะไม่แบบเห็นเขาแต่ว่าก็พยายามแบบอยู่กับตัวเอง
เอาพี่เขาบิวแบบประมาณไหนบ้าง
มีความลับ ความลับนางฟ้าจะมาร้องไห้เหมือนกันไม่ได้ จะร้องไห้แล้วหน้ามาไม่ขยับไม่ได้ ของนิดก็หมดแล้วนะวันนี้ หรือเปล่า
ไม่รู้ มีถามพี่เอิญถามไม่ถามพี่เอิญเลย
พี่นีหมด
หมดแล้วเพราะว่าเขาจะเดินตามอีกคนหนึ่งไปค่ะ แต่สรุปเขาเลือกใครอ่ะ ก็ต้องดูใน เอ็ม วี
เพลงอะไรคะ
ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจน ของพี่พี่วงแป้วสนุกดีค่ะ ในวันนี้ให้เลยอันนี้สนุกสุด ค่ะก็วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับการถ่าย เอ็ม วี เพลงของศิลปินอื่นครั้งแรกของณิชนะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้รับโอกาสนี้ก็ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่าน พี่มุกพี่เฟิร์นพี่โดม แล้วก็พี่ๆผู้กำกับที่ไว้ใจให้ณิชได้มาแสดงในครั้งนี้นะคะ วันนี้ได้เจอแบบว่า professional นักแสดงมืออาชีพเป็นพี่มีนหรือพี่พีพีนะคะเขาแบบสุดๆอะคือเอาจริงหนูอะจะร้องตั้งแต่ครั้งแรกที่เขามองหน้ากันแล้วในฉากแบบครั้งแรกหนูก็โอ้เขามองหน้ากันแล้วหนูแบบอินมาก แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา หนูก็เลยเก็บมันไว้ก่อน
มันเป็นครั้งแรกของหนูด้วยที่แบบได้ร้องไห้ออกมา
ใช่เป็นครั้งแรกที่ร้องไห้ออกมา แล้วก็ร้องไห้ต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้
ไม่เชื่อทุกคนไปถาม SNS ได้เลย ไม่เคยเห็นณิชแบบว่าน้ำตาไหลออกมาเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วขี้แยค่ะ แต่ว่าไม่ชอบร้องไห้ให้คนอื่นเห็น ว่าเราก็เป็นผู้หญิงแข็งแกร่ง <laughs> ยังไงก็ฝาก เอ็ม วี ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจน Nowhere ของพี่ๆวงแบมด้วยนะคะ แล้วก็ SNS จะมีอะไรมาให้ดูแน่นอนเร็วๆนี้ ติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย